คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่สอง นะครับ กดติดตามได้เลยเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ แล้วก็ดูสถิติว่าสถิติมันน่านำไปใช้ไหมในสูตรนั้น นะครับ ร่วมกันนะครับสถิติอ่าเราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณคำนวณยังไงแต่ว่า เรามาดูว่าสถิติที่มันเดินมาเนี่ยมันน่านำไปใช้ไหมเรามาดูนะครับ ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่เสมอสี่บวกห้าคงที่เป็นเก้านะครับสูตรง่ายๆแต่สถิติคุณดูจากเราเลย แล้วเลือกนำไปใช้เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ อันนี้ปีหกสองนะปีหกสอง เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขหก หกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลขหก หกไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์หลุดเป็นงวดแรกพบในหลักร้อยครับ อันนี้ปีหกสองนะ สิบหนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขสองเลขสองครับเรามาดูหน้าเลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก กันยายน หกสอง คำนวณได้เลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสอง คำนวณได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก ตุลาคม หกสอง คำนวณได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสอง คำนวณได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสอง คำนวณได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง ธันวาคม หกสอง คำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก ธันวาคม หกสอง คำนวณได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สามสิบ ธันวาคม หกสอง หนึ่ง บวกห้าเป็นหก ได้ดับเลขหกครับ หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบเจ็ด มกราคม ปี หกสาม ครับ ขึ้นปี หกสามแล้วนะ สี่ บวกห้าเป็นเก้า ได้ดับเลขเก้าครับ เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสาม คำนวณได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกสาม คำนวณได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง มีนาคม หกสาม คำนวณเลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก มีนาคม หกสาม คำนวณเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก พฤษภาคม หกสาม คำนวณได้เลขศูนย์ เลขศูนย์ครับ ลองดูเลขศูนย์นะ ศูนย์ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม คำนวณเลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก มิถุนายน หกสาม คำนวณได้เลขสอง สอง พบในหลักร้อยบนครับ เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่สองนะ อันนี้ปี หกสามนะ ตั้งแต่ปี หกสอง นะ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสาม คำนวณได้เลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก กรกฎาคม ปี หกสาม คำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม คำนวณได้เลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก สิงหาคม หกสาม คำนวณได้เลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง กันยายน หกสาม คำนวณได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก กันยายน หกสาม คำนวณได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม คำนวณได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก ตุลาคม หกสาม คำนวณได้เลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม คำนวณได้เลขหก หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสาม คำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกธันวาคมหกสาม คำนวณได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับ อ่ะสักครู่นะครับนี้มันคนละเดือนกัน สิบหกธันวาคมหกสาม คำนวณเลขแปดนะเลขแปดเอามาดูนะครับ เลขแปดเลขแปด เลขแปดไม่พบในหลักร้อยบนครับรางวัลที่หนึ่งของสามสิบธันวาคมหกสามนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม เลขสามนะครับ เลขสาม เลขสามพบในหลักร้อยบนครับหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับคำนวณหลักร้อยบนอ่าเลขดับได้เลขศูนย์นะครับเรามาดูกันนะห้าบวกห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ดับเลขศูนย์นะศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสองเลขสองนะครับเรามาดู เลขสองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเรามาดูสักครู่ครับ เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าพบในหลักร้อยบนหลุดเป็นครั้งที่ห้าครับตั้งแต่ปีหกสองนะเพิ่งหลุดห้าครั้งเท่านั้น สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกได้ดับเลขหกครับ ดับเลขหกนะ หกไม่พบในร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ล่ะศูนย์บวกห้าได้ห้าเห็นไหมครับใส่คำตอบเป็นห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบได้ดับเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาสิบหกกันยายนหกสี่ล่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบใช่ไหมสิบ สิบเรานำค่าหน่วยมาวางคือเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับหน่วยสิบร้อย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองบวกห้า ห้า หกเป็นเจ็ดได้ดับเลข เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดนะเรามาดูครับ เจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนล่ะหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้าหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกห้าคงที่เจ็ดบวกห้าเป็น เจ็ดบวกห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใส่เลข สอง นะครับในหลักหน่วยเห็นไหมครับ เลขสองเรารู้แล้วใช่ไหมเลขสองเรามาตรวจสอบครับสอง หลักร้อยบนเป็นเลขเจ็ด สองไม่พบในหลักร้อยบนครับถูกต้องนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะเรามาดูหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหกใช่ไหมอันนี้พื้นๆเบเบเลยนะนะง่ายๆก็หนึ่งบวกห้าเป็นหกก็ได้ดับเลขหกเป็นคำตอบในงวดที่จะถึงนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกได้ผลลงเป็นหกเห็นไหมหก เรามาดูนะครับหกดับหลักร้อย หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง เลขหกไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เรามาดูกันต่อ แปดบวกห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้ดับเลข สาม หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของดับร้อยบนออกได้เลขสาม นะครับเรามาดูซิ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสามครับเลขสามไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาเรามาดูสิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้า ห้าบวกห้าเป็น สิบใช่ไหมครับสิบ ก็ได้ดับเลข เดี๋ยวก่อนนะครับห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบ สิบก็ใส่เลขศูนย์ถูกต้องไหมครับ เลขศูนย์ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณดับร้อยบนได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะครับเรามาดูซิ สามสิบธันวาคมครับออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหก นะครับ อันนี้เลขศูนย์ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกจะหลุดไปก็จะเป็นหลุดครั้งที่ห้าหลุดครั้งที่หก เพราะหลักร้อยบนเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับ แต่เราตามต่อนะครับ อันนี้เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่หกสถิติตั้งแต่ปีหกสองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับ สามสิบธันวาคมซิเป็นตัวเลขอะไร แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สอง สาม หก ครับ แปด บวกด้วยห้าของที่เป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้ดับเลขสามครับ นะครับ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ ที่ออก แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สอง กำลังออก เก้า สอง นะครับ เรามาดูนะครับ เลขสามไม่พบในส่วนของหลักร้อยบนนะครับ เรามาดูต่อนะครับ เก้า หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะ เก้า บวกห้าคงที่ เก้า บวกห้าคงที่เป็น สิบสี่ สิบสี่ แล้วใส่ค่าท้ายครับ คือเลขสี่ครับ ดูสถิติประกอบ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า ออก เก้า สาม สาม เก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปด สอง ตัวล่างออก สาม ศูนย์ นะครับ เลขสี่ไม่พบในตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมา หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า ครับ อ่ะ เรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขแปด แปด บวกห้าคงที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ฮะ ได้เลข สาม โอเคนะ นะครับ ทันนะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่สองนะครับ อย่าลืมสำคัญกดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขครับ เทียบตัวเลขเสร็จแล้ว แชร์ลง Facebook ตัวเองด้วย กุศลนะครับ คือการทำบุญแค่เพียงปลายนิ้วของท่านเอง แชร์ให้เพื่อนเขาได้ดูด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ